แล้วก็เพื่อนก็ กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM เจ้าเนี่ย เช่นเคยนะฮะแล้วก็วันนี้ก็มึนๆนิดๆนะครับขณะนี้นะครับเป็นเวลา 2:30 นะครับนะน้อง ถั่วป้ายหวินนะครับนะถั่วป้ายหวินก็ใกล้จะไปแล้วนะครับน่าจะเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับนะผมก็จะทุ่มเทนะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับนะให้น้องหมดเลยแล้วนี่ผมไม่ได้เติมนะผมสะสมเพชรนะครับนะน้องเหลือเวลาอีก2ชั่วโมงสุดท้ายนะครับนะผมคิดอยู่ว่า มี58ใบตอนนี้เดี๋ยวผมหาให้มันครบสัก60ใบก่อนนะครับนะ ทำไงดีวะ60ใบอยากได้60ใบอ่ะ60ใบเหรอ60ใบผมขาดอีกแค่2ใบนะเดี๋ยวได้นะผมคิดอยู่ว่าผมจะเอา60ใบนี้เปิดถังซานอาวุธลับหรือเปิดถั่วป้ายหวินดีนะครับนะแต่ผมก็จะเปิดถั่วป้ายหวินนั่นแหละนะครับนะให้มัน ได้นะครับนะเปิดให้ได้นะครับนะเปิดให้ได้นะครับนะก็เนี่ย60ใบนะครับนะ คือตอนเนี้ยถังซานอาวุธลับผมอ่ะคืออ่ะนะครับคือมันขาดอันเนี้ยท่าอะไรวะ ท่าไอเนี้ยนะครับนะเข็มมรสุมบุปผานะครับนะคืออันเนี้ยนะเป็นอาวุธที่แรงมากนะครับโจมตีใส่ศัตรู9ครั้งจำนวนครั้งละ 16,000 นะครับ 6,000 นะครับนะก็ damage สุดท้าย อะไรสูงสุด 10% นะครับเป็น อะไรที่แรงมากนะครับนะทุกคนถ้าเล่นถังซานอาวุธลับต้องเล่นนะครับแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่ง เพื่อนๆช่วยผมตอบทีนะครับผมสงสัยอย่างหนึ่ง วันนี้นะครับผมตีกระดูกนะครับตีกระดูกอยู่ มันมีชายคนหนึ่งเข้ามานะครับตอบผมทีเรื่องหนึ่งผมไม่รู้นะครับการตีกระดูกเนี่ยมันตีแบบ multiverse หรือว่าตีเฉพาะเซิร์ฟต่อเซิร์ฟ multiverse ก็คือตีทุกเซิร์ฟรวมกันเป็นเซิร์ฟเดียวเหรอหรือว่าเราตีเฉพาะในเซิร์ฟนี้อย่างเดียวนะครับนะตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟ มันดูเซิร์ฟไหนวะ มันดูเซิร์ฟไหนวะ อ่ะนะครับอยู่แสงสุริยะพระอาทิตย์นะครับนะเซิร์ฟนี้น่าจะเปิดมาได้เดือนกว่าๆแล้วมั้งนะครับเดือนกว่าเดือนครึ่งนะครับนะน่าจะเปิดมาน่าจะได้ประมาณได้เดือนครึ่งนะครับเดือนครึ่งแล้วนะครับ มันมีคนนึงเข้ามาตีนะครับนะมันมีคนนึงเข้ามาตีนะครับนะเดี๋ยวผมดูดิเนี่ยเปิดมา1เดือนกับอีก18วันนะครับนะ วันนี้มันมีคนเข้ามาตีนะครับนะมันซัด damage ดอกแรกไป 4,000 ล้านนะครับนะ 4,000 ล้านนะครับ 4,000 ปกติเราตีกัน 100M ใช่ไหมตีเป็น M นะครับแม่งตีไป 4,000 ล้านนะครับนะตีกระดูกไป 4,000 ล้านผมอยากจะเลิกเลยแบบไอ้ใช่แม่งทำได้ไงวะแล้วตอนมอนใกล้ตายมันก็กดออกนะครับนะไม่รู้มันดูได้หรือเปล่าประวัตินะครับนะคือมันเปิด damage combo แรกอะซัดไปเลย 4,000 M อะ 4,800 M นะครับนะมันตีกระดูกนี่แหละนะครับนะผมงงมากเลยมันทำได้เหรอวะ ทำได้เหรอ อันนี้ตอบหน่อยไม่รู้จริงนะครับนะผมไม่ได้ว่าแบบใครโกงไม่โกงนะแบบเซิร์ฟเกมนี้มีโปรด้วยวะ
คอมโบเหี้ยอะไรนะ
60 ใบนะครับ60ใบวัดกันไปสุดท้ายจะได้หรือเปล่ากัน1เพชรนะครับ ไม่ได้มาอวดอะไรทั้งนั้นนะครับนะ ไปนะครับนะ60ใบนะครับขอให้ได้ขอให้โดนเถอะนะครับ ไป กินข้าวด้วยในเวลาเดียวกันนะครับในเวลาที่อัด10 โลแรกนะครับ SR2 นะครับ ห่วยแตก โอ้โหไม่ได้ว่ะ20 โลผ่านไปนะครับ SSR ยังคงไม่โผล่มานะครับนะ โอ้30 โลผ่านไป SSR ยังคงไม่โผล่มานะครับนะ40 โลผ่านไป40 โลต่อ1 SSR นะครับนะ ได้อะไรเนี่ย ยิวเทนซินนะครับนะยิวเทนซินนะครับนะ ตัวอะไรเนี่ย กูได้ตัวอะไรมาเนี่ย66 โลนะครับนะเฮ้ย
还不向我俯首称？
มันจะไปดาวแดงกันเหรอ โหไปดาวแดงเฉยเลยตัวนี้โหดไหมเนี่ย นะตัวนี้โหดไหมเนี่ยนะครับนะอยู่ดาวแดงซะแล้วนะครับนะ ไม่รู้โหดหรือเปล่านะครับนะไม่รู้โหดหรือเปล่านะครับนะ ไปนะครับอีก10 โลเอ้ยมันเปิดอันนี้ได้นะครับคำอธิษฐานสมุดนะครับนะ ผมลืม นะครับนะ เผื่อได้ ไอ วิญญาณจานใช้นะครับนะ ใครเนี่ย โอ้โห10 ใบสุดท้ายนะครับนะ โอ้เฮี้ยจริงๆนะครับ ไม่ได้ด้วยนะครับนะเฮ้ยขาดอีก4ใบอ่ะ เอาไงดีวะ อีก4ใบก็ได้กระดูกเฉพาะแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมหาวิธีก่อนนะครับนะแล้วเราจะมีวิธีไหนบ้างเนี่ยนะครับนะที่จะได้ เร็วๆนะครับนะเดี๋ยวผมหาวิธีแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดอีก4ใบสุดท้ายนะครับนะเราจะมาเปิดอีก4ใบสุดท้ายเนี่ย5ใบสุดท้ายนะครับนะเปิดเล่นเลยนะครับนะ คือ4ใบสุดท้ายเราได้แน่ๆนะครับกระดูกประจำตัวนะครับนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยใบเดียวได้หมายงจิ้นเลยว่ะ ไอ้เหี้ยบทจะง่ายมันก็ง่ายนะครับ ผมบอกเลยบทจะง่ายมันก็ง่ายนะครับนะ ไม่คาดหวังไม่คาดหวังไม่คาดหวังว่าจะได้อะไรนะครับนะไม่คาดหวังว่าจะได้อะไรนะ60ใบนะครับได้เอสอาร์ตัวเดียวนะครับ โอเคนะครับนะจบกันนะครับนะ เห็นไหม นี่อย่างน้อยก็ได้กระดูกอะวะนะครับนะได้กระดูกจำเพาะมาหนึ่งก็ไม่น่าเกลียดปะวะนะครับนะไม่น่าเกลียดปะวะนะครับนะ แน่นอนนะครับเลือกกระดูกจำเพาะนะครับ มังกรขาวนะครับเอาแล้วก็จะได้อ๋อมันให้สุ่มเหรอน่าจะให้คู่นะครับให้สุ่มเฉยวะ น่าเกลียดจัดนะครับนะ สายใย กระดูกเปิดใช้นะครับนะเสียดายจังเลยอยากได้กระดูกอันหนึ่งนะครับนะ
还不向
นี่ได้กระดูกจำเพาะมาแล้วนะครับนะ ใช้สิครับ เอามัน up level ไม่ได้หรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเอาใหม่ถอดออกนะครับถอดออก เอ้ยกดผิด โอ้โหนะครับนะกดผิดนะครับ หนึ่ง หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ท่านี้ดีนะครับนะ อันนี้เป็น2ก็ได้นะครับนะ1 2นะครับ2111นะครับนะที่ผมเล่นนะครับนะ อันนี้นะครับนะเป็นกระดูกนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ควบคุม ใส่อะไรดีวะ ผมไม่รู้จะใส่อะไรดีนะครับใส่นี้ไปแล้วกันนะครับนะ ใส่ไปงั้นแหละนะครับไม่รู้มันคืออะไรหรอกนะครับใส่ไปนะครับ ต้องเปลี่ยนกระดูกเป็นตัวนี้นะครับนะเฮ้ยมันเปลี่ยนไม่ได้นี่หว่านะครับนะ จำแรงนะครับนะ แปลงร่างนะครับ พัฒนาก็ไม่ได้นะครับพัฒนาก็ไม่ได้นะครับเศร้าใจมากเลยนะครับแต่ใส่กระดูกอันนี้ไปแล้วนะครับใส่กระดูก จำแรงไปแล้วนะครับ อยู่ไหนวะ โอ้มีกระดูกเฉพาะแล้วสบายแล้วนะกระดูกเฉพาะช่วยอะไรบ้างนะครับกระดูกเฉพาะ ไหนดูซินะครับนะ นะ up level ก็ไม่ได้ด้วยนะครับเศร้าใจมากเลยนะครับผมเศร้าใจมากเลย up ไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้กระดูกเฉพาะก็โอเคแล้วต่อไปนะครับเราจะทุ่ม ทุกอย่างให้ อันนี้เลยนะครับหน้าทางสารอาวุธลับนะครับ 100% นะครับนะเพื่อความโหดความแรงด้วยนะครับนะ
还不向我服？
แต่น้องถัวไปวินเนี่ยโหดอยู่แล้วคุณดูดิใส่กระดูกเฉพาะปุ๊บขึ้นไป150,000นะครับโคตรโหดนะครับนะ
我将
โหดไม่โหดคุณดูดินะครับโหดจัดเลยนะครับนะโหดจัดเลย นะครับนะโอเคนะครับวันนี้ก็ไว้ในแค่นี้แล้วกันนะครับท่านเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับไม่รู้ว่าตู้ต่อไปใครจะมานะครับนะไม่รู้ว่าตู้ต่อไปใครจะมาแต่ก็
还不向我？
นั่นดูที่สละชีวิต อาวุธลับคลิ ทุกครั้งเลยมีการ10%คือพลังที่ใช้ไปกระตุ้น3ครั้งอ๋อก็โอเคอยู่นะครับนะปกติเขาใช้กัน1 1 1 1 1นะครับนะแต่ เขาเรียกอะไรล่ะนะครับนะ ท้าทายรางวัล เฮ้ยเราทำไปหมดแล้วนี่ เอ้ยขาดอีก2อันเองอะนะครับผมจะได้อันนี้แล้วนะครับนะผมจะได้4ดาวแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ อันนี้คืออะไรอะโอ้ไม่คาดหวังนะครับคาดหวังไปทำไมนะฮะ300ใครจะเปิดได้วะนะครับแม่งบ้าชัดๆนะครับ โอเคนะครับไปละนะครับเจอกันแค่นี้ดีกว่านะครับไว้เดี๋ยวอัพอันนี้ให้มัน
还不向我
ถึงหน่อยดินะครับนะอัพให้มันถึงหน่อยดิ ไม่ได้นะครับโอ้โหเศร้าใจเอ้ย
还
มายงจิ้น อัพดาวได้นี่หว่า โอ้ยมายงจิ้นไปดาวแดงแล้วนะครับโคตรตึงนะครับ มายงจิ้นเนี่ยผมว่ามันปกติมันลงอะไรวะ อ่ะนะครับนะอัพดาวอีกหนึ่งนะครับนะ มายงจิ้นนี่โหดจัดเลยนะครับนะ โอเคไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย